สวัสดีค่ะ รายวิชา 370 นะคะ ทฤษฎีศิลปะในการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักการออกแบบในส่วนของจุดเด่นหรือการเน้นนะคะ จุดเด่นหรือการเน้นคือการเสริมสร้างหรือสร้างจุดสนใจให้กับองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดนะคะ ซึ่งมักจะดึงดูดสายตา แล้วก็มักจะเป็นจุดจบหรือจุดที่เป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องหรือ บรรจุเมนแนวคิดของเรื่องเอาไว้นะคะ เพื่อทำให้เอกภาพมีความสมบูรณ์ อันดับแรกเราต้องมาพิจารณาก่อนว่าภาพนั้นมีจุดเด่นหรือเปล่านะคะ แล้วทำไมถึงไม่มี ก็เนื่องจากว่าธรรมชาติของงานบางอย่างก็ไม่จำเป็นต้องสร้างจุดเด่นหรือจุดสนใจของภาพนะคะ เช่นงานสิ่งทอหรืองานจัดจังหวะต่างๆ แล้วเราค่อยเอาผ้าชิ้นนั้นหรืองานชิ้นนั้นไปทำอย่างอื่นต่อไป หรือวอลเปเปอร์การออกแบบลวดลายต่างๆนะคะ อันนี้ก็ไม่จำเป็น แต่ในบางครั้งก็มีงานบางชิ้นนะคะที่ไม่ได้สร้างจุดเด่นไว้ชัดเจน แต่ทั้งนี้แล้วองค์ประกอบต่างๆเนี่ยส่วนที่มีความสำคัญน้อยกว่าก็จะเสริม ให้เห็นว่ามีบางส่วนมีความสำคัญมากกว่า และทำให้เกิดการมองทั่วทั้งภาพ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าวิธีการสร้างจุดเด่นทำได้อย่างไรบ้าง อันดับแรกคือเราสร้างโดยลักษณะเด่นก็คือสร้างความแตกต่างกันระหว่างองค์ประกอบภายในภาพนั้นนะคะ เช่นภาพนี้เป็นต้นนะคะ อันดับที่ 2 สร้างโดยการเว้นที่ว่างให้องค์ประกอบอย่างหนึ่งอย่างใดชัดเจนขึ้นมานะคะ อย่างเช่นภาพนี้เป็นต้นนะคะ หรือทำส่วนของภาพและพื้นให้แตกต่างกันชัดเจนนะคะ อันดับที่ 3 ก็คือเด่นโดยการจัดวางตำแหน่งนะคะ วางตำแหน่งให้ตรงนั้นเป็นจุดสำคัญของภาพหรือใช้สัดส่วนของภาพที่ชัดเจนขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้มาดูการสร้างจุดเด่นโดยใช้ความขัดแย้งหรือใช้ลักษณะของภาพนะคะ เป็นการใช้คุณสมบัติของทัศนธาตุภายในงานที่มีความแตกต่างกันนะคะ โดยที่อาจจะใช้รูปร่างต่างกัน ขนาดต่างกัน สีต่างกัน พื้นผิวต่างกันอย่างหนึ่งอย่างใด หรือหลาย ๆ อย่างประกอบกัน จุดเด่นที่เกิดขึ้นหรือความเด่นที่เกิดขึ้นก็เป็นผลมาจากองค์ประกอบ อันหนึ่งอันใด มีความแตกต่างไปจากองค์ประกอบอื่น ๆ อย่างชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดทิศทางพื้นผิวสีลักษณะอื่น ๆ ก็จะทำให้ตัวเองชัดเจนขึ้นมาจากองค์ประกอบอื่น ๆ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการเด่นขึ้นมาโดยการใช้ความขัดแย้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสี นะคะ แม้ว่าตำแหน่งจะไม่ได้อยู่ตรงกลางภาพ แต่ว่าเมื่อเรามองแล้วเราก็ไปจบที่ตรงนี้ ต่อมาก็ใช้เรื่องของสีกับเรื่องของน้ำหนักที่เป็นขาวเทาดำนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เห็นชัดเจนขึ้น เช่นกันค่ะเด่นโดยใช้ลักษณะขัดแย้งกันนะคะ นี่คือใช้จังหวะแตกต่างกันนะคะ อันนี้ใช้สีและใช้ รูปร่างแตกต่างกัน อันนี้ก็ใช้ ลักษณะของภาพถ่ายกับ ใช้ร่องรอยของฝีแปรงที่เป็นรูปวาดนะคะ แล้วก็สีด้วยแตกต่างกัน สิ่งที่ต้องระวังในการสร้างความขัดแย้ง ใช้ความขัดแย้งเพื่อสร้างจุดเด่นในงานออกแบบนะคะ ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ควบคุมให้ได้ตามเจตนาที่เราต้องการ สิ่งสำคัญคือต้องไม่ให้ความสำคัญกับองค์ประกอบบางอันที่จนดูแปลกปลอมไปจากส่วนอื่น แล้วทำให้งานขาดเอกภาพนะคะ บางครั้งแม้รูปแบบจะแตกต่างกันชัดเจน แต่ว่าถ้าเรื่องราวเช่นรูปร่างอยู่ในหัวข้อเรื่องเดียวกัน หรือเรื่องราวต่อเนื่องกันก็อาจจะพออนุโลมได้นะคะ แต่ก็มันจะมีส่วนค้านสายตาบ้างเป็นบางครั้ง สิ่งที่ต้องพิจารณาอีกอย่างหนึ่งในการสร้างความขัดแย้งเพื่อสร้างจุดเด่นก็คือสัดส่วนของความขัดแย้งนั้นอยู่ที่วัตถุประสงค์ในการสื่อความหมายนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่น สีแดงอยู่ในพื้นภาพ บริเวณพื้นที่ของภาพที่ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เป็นจุดเด่นขึ้นมา แต่เมื่อปรับ มุมมองของภาพแล้วเนี่ย บ้านสีแดงหลังเดิมหลังเดียวกันเนี่ยค่ะ มันอยู่ในสัดส่วนภาพที่แตกต่างกัน แล้วก็มีองค์ประกอบอื่นๆอยู่ด้วยเนี่ย มันก็ทำให้อารมณ์ของภาพแตกต่างกัน หรือ อย่างภาพนี้นะคะ จุดที่เป็นแสงสว่างที่เป็นสีออกเหลืองๆ ก็อยู่ในปริมาณน้อยมากเลย เมื่อเปรียบเทียบกับภาพทั้งหมดนะคะ มันอยู่ที่ว่าต้องการเจตนาสื่อความหมายใดค่ะ การสร้างจุดเด่นประเภทที่2นะคะ โดยการใช้พื้นที่ว่างหรือ isolate นะคะ โดยการเว้นพื้นที่ว่างให้กับตัวองค์ประกอบที่เราต้องการให้มันเด่นขึ้นมา หรือทำตัวองค์ประกอบนั้นให้เป็นที่ว่าง ท่ามกลางองค์ประกอบที่วุ่นวายซับซ้อนนะคะ จุดเด่นที่มาจากพื้นที่ว่างก็จะมาเนื่องจากองค์ประกอบหนึ่งองค์ประกอบใดถูกแยกตัวออกจากองค์ประกอบอื่นนะคะ แล้วมันถูกโดดเดี่ยว มันก็เลยกลายเป็นจุดสนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใช้ความขัดแย้งสร้างพื้นที่ว่างเกิดขึ้น หรือว่าเป็นพื้นที่ว่างจริงๆนะคะ หรือเป็นพื้นที่ว่างลวงตาเช่นด้านหน้าด้านหลังไกลใกล้นะคะ ก็ทำให้องค์ประกอบนั้นชัดขึ้นมา ซึ่งความเด่นที่เกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดมาจากลักษณะที่มันขัดแย้งกับคนอื่นนะคะ แต่เกิดจากการที่มันถูก ทิ้งสเปซแล้วทำให้มันอยู่โดดเดี่ยว ภาพนี้ก็เป็นตัวอย่างของการสร้างความเด่นโดยการใช้พื้นที่ว่างนะคะ ทั้งว่างจริงๆและว่างโดยความรู้สึกก็คือเรารู้สึกว่าฉากหลังนี้อยู่ไกลออกไปนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ การมองของเราเนี่ยมักจะสบตากับมนุษย์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็โดยรอบๆเนี่ยก็เป็นพื้นที่ว่างนะคะ องค์ประกอบต่างๆก็ช่วยเสริมทำให้ภาพดูสมบูรณ์ขึ้น วิธีที่ 3 ในการสร้างจุดเด่นก็คือการจัดวางตำแหน่งนะคะ หรือ placement เรามาดูกันค่ะว่าทำไงได้บ้าง การสร้างจุดสำคัญขององค์ประกอบบางอันทำได้ง่ายๆ 2-3 อย่างนะคะ อันดับแรกก็คือใช้ตำแหน่ง สิ่งที่อยู่ใกล้มักจะถูก รับรู้หรือเรียกร้องความสนใจก่อนสิ่งที่อยู่ไกลนะคะ แม้ว่าองค์ประกอบจะดูวุ่นวาย แต่ว่าเมื่อเราเห็น องค์ประกอบบางอย่างบางตำแหน่งเนี่ยอยู่ด้านหน้าปะทะสายตาเราก่อน เราก็จะสำรวจสิ่งนั้นก่อน แล้วถึงจะนำสายตาเราไปสู่สิ่งอื่นๆ ตัวอย่างนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะ เราเห็นคนนี้ก่อน แล้วก็ นำสายตาเราไปสู่องค์ประกอบที่ 2 3 4 แล้วไปข้างหลังนะคะ การสร้างจุดเด่นโดยการจัดวางตำแหน่งอีกวิธีหนึ่งคือการจัดตำแหน่งของ ตัวที่เราต้องการเน้นไว้ตรงกึ่งกลางภาพ การเกิดจุดเด่นโดยการ เอาสิ่งที่เราต้องการเน้นไว้กึ่งกลางภาพเนี่ยมักจะใช้ร่วมกันกับ สเปซด้วยนะคะ ก็คืออยู่ตรงกลางเลย แล้วก็อาจจะมีสัดส่วนที่ใหญ่กว่าส่วนอื่น อย่างยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะคะ ก็อยู่กลางภาพ แต่ว่าเขาใช้เรื่องของ เด่นโดยลักษณะเข้ามาช่วยด้วยก็คือใช้สีด้วยนะคะ แต่โดยขนาดตำแหน่งแม้ว่ารถจะดูใหญ่กว่า แต่โดยสีมันมาช่วยเสริม แล้วก็โดยตำแหน่งอยู่ตรงข้างหน้าและตรงกลาง อันต่อมาก็คือการสร้างจุดเด่นโดยการวางตำแหน่งขององค์ประกอบต่างๆ ที่ส่งเสริมและนำสายตากันไปหาจุดที่เราต้องการเน้นนะคะ อย่างเช่นภาพนี้ก็คือมันมีการซ้ำจังหวะของปลานะคะ ซึ่งเป็นการซ้ำที่มีความหลากหลายค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปทีละน้อย แล้วก็นำสายตาไปสู่ตัว main point ที่ไกลออกไปนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือใช้เรื่องของการเบลอความชัดเจนของรอบๆ ให้เห็นภาพไม่ชัดนะคะ ก็จะเป็นส่วนเน้นทำให้ตรงกลางเนี่ยชัดขึ้น คือใช้ลักษณะแล้วก็ใช้ตำแหน่งด้วยนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ ใช้เส้นนำสายตาไปหาตำแหน่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็ตำแหน่งจะอยู่ค่อนข้างกลางภาพ แม้ว่าจะเบี่ยงแต่ก็มีส่วนของการสร้างความขัดแย้งอื่นๆมาช่วย จุดเด่นหรือจุดสนใจภายในภาพบางครั้งก็ไม่ได้มีจุดเดียวนะคะ มันขึ้นอยู่กับเจตนา แต่ว่ามันต้องมีจุดหลักจุดรอง แล้วก็ส่งกันไปส่งกันมาทางสายตานะคะ สิ่งสำคัญของการสร้างจุดเด่นก็คือเราต้องไม่ลืมกฎหลักของเอกภาพก็คือความกลมกลืนนะคะ ว่าทำอย่างไรให้จุดเด่นนั้นยังคงเป็นส่วนที่เชื่อมโยงต่อเนื่องกับองค์ประกอบอื่นๆ อย่าให้มันหลุดออกไปจนอยู่ด้วยกันไม่ได้นะคะ ซึ่งสังเกตว่าการสร้างจุดเด่นมักจะไม่ได้ใช้แนวทางเดียวในการชี้นำสายตา แต่ว่าจะใช้หลายๆวิธีประกอบกันทั้งการใช้ความขัดแย้ง การใช้ที่ว่างเน้นตัวที่เราต้องการให้เห็นชัด และก็การวางตำแหน่ง การใช้ขนาด การใช้สัดส่วนทุกอย่างจะเสริมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ องค์ประกอบที่ค่อนข้าง เยอะนะคะ แต่ว่าสร้างจุดเด่นโดยการที่อันนี้ก็ใช้พื้นที่ว่างและตำแหน่งนะคะ และโดยรูปร่างด้วย แต่ก็จะมี จังหวะเกิดขึ้นจากการซ้ำของตัวเรื่องราวและรูปทรงของคนนะคะทำให้เกิดการมองลึกเข้าไป ส่วนอันนี้ก็จุดเด่นเกิดขึ้นมาจากการใช้ลักษณะที่แตกต่างนะคะ ก็ลองร่องรอยฝีแปรงกับตัวการวาดที่ค่อนข้างสมจริงเหมือนจริง ท่ามกลางการใช้องค์ประกอบแบบตัดทอนนะคะ แล้วก็โดยตำแหน่ง ด้วยนะคะทำให้เกิดการมองที่ พุ่งไปหาจุดสนใจ ภาพนี้สิ่งแรกที่เรามองก็อาจจะเป็นอยู่2ที่นะคะ อาจจะเป็นส่วนที่เป็นรัศมีของภาพตรงกลางกับส่วนด้านหน้านะคะ แต่สององค์ประกอบนี้เชื่อมโยงกัน แล้วก็นำสายตาทำให้เราเกิดการมองไปทั่วทั้งภาพนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในห้องว่าเราจะฝึกทำจุดเด่นได้อย่างไรบ้าง